เอามากันแล้วเหรอ สวัสดีครับ เชิญข้างในเลย ก็ปกติจะเห็นเคนนั่งถ่ายวิดีโออยู่หน้ากล้องที่บ้านใช่ไหมแต่วันนี้มาแปลกเพราะอยู่ที่โรงแรมเนาะ ก็จะเห็นว่ามีการแต่งหน้าทำผมใส่เสื้อเชิ้ตใช่ไหมเพราะว่าเรากำลังจะพาไปงาน prom ที่ Exclusive ที่สุดในประเทศไทยเลย งาน prom ที่เคนพูดถึงเมื่อกี้มีชื่อว่างาน The Last Night of the Proms นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือคืนสุดท้ายของงาน prom ซึ่งเป็นงานดนตรีดังจากอังกฤษนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนประวัติไปเนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ดนตรีคลาสสิกเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายให้กับทุกคนมากขึ้นครับ โดยงานนี้จะจัดขึ้นที่โรงเรียนนานาชาติ Shrewsbury International School ซึ่งเป็นโรงเรียนชั้นนำจากอังกฤษ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เคนเรียนจบมาด้วย เคนจำได้เลยว่าตั้งแต่เด็กเคนก็จะไปทุกปี แล้วก็เป็นงานที่ทุกคนอาจจะเล่นใหญ่มากๆ ก่อนที่จะมางานนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมหรือว่าแต่ละคนที่เป็นการซ้อมดนตรี ก็วันนี้เรากลับไปดูกันว่างานนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Shrewsbury International School นะครับ ที่จัดงาน The Last Night of the Proms วันนี้มาในธีม Cosmic Proms หรือว่า Proms จากจักรวาลนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะเราก็แต่งตัวสีแดงมาให้เข้าธีมนะ ไฮไลท์ของงานก็จะเป็นคอนเสิร์ตในเชิงออเคสตรา Classical Music ที่จะจัดใน Auditorium นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็จะมีออกมาเป็นกาล่าดินเนอร์กับเป็นคอนเสิร์ต night band ข้างนอกด้วย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานกันดีกว่า ตอนนี้เคนก็อยู่ที่ reception area ของโรงเรียน Shrewsbury International School นะครับ ซึ่งเป็นที่รับรองของ Last Night of the Proms ก็จะเห็นบรรยากาศเนอะนอกจากจะเป็นนักเรียน alumni ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่มารวมกันตัวอยู่ที่นี่นะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็น blackboard ในการถ่ายงาน ซึ่งวันนี้ก็เป็นธีมที่เราไปเนอะเป็นธีม Cosmic นะครับ หรือว่าเป็นธีมอวกาศอะไรเงี้ย งานนี้ที่จะมีแค่นักเรียนนะครับเรายังมีคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนมาร่วมงาน Last Night of the Proms ด้วยนะครับ ฝากเล่านิดนึงว่ามาถึงแล้วบรรยากาศเป็นยังไงครับบ้างครับวันนี้
มาถึงแล้วบรรยากาศเป็นไงคะก็
ก็ก็แปลกตาดีนะคะ แล้วก็
เพราะว่าเราอยู่โรงเรียนไทยมาก่อน แล้วก็เป็นปีแรกที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ เราก็ตื่นเต้นมากก็เลย ลองมาดูซิว่าที่นี่เขามีงานอะไรยังไงกันบ้าง มีงานพร้อมด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าแบบเราจะได้แบบเยียอื่นจะได้มาด้วยอะไร
ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ เป็นปีแรกที่ที่มางานนี้เลยใช่ไหมครับ
เป็นปีแรกที่มางานแล้วครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่เอ่อน้องได้เข้ามาเรียนเยียแปดด้วย แต่อย่างแรกเนี่ยก่อนที่เราจะย้ายเข้ามา Shrewsbury เนี่ย เราได้มีการทำการบ้านโดยการเราดู YouTube ของน้องเคน
อ๋อ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไป search Google เอ่ย YouTube เอ่ยนะคะ ก็ได้เจอน้องเขาพาเที่ยวโรงเรียน ทัวร์โรงเรียนว่าโรงเรียนมีอะไรบ้าง ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราแบบว่า เออ ย้ายมาด้วย
โอ้โห
ตบมือให้ YouTube ของน้องเขา subscribe เยอะๆครับ
เขินเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หก โมงแล้ว ซึ่งได้เวลาคอนเสิร์ตแล้วก็คือไฮไลท์ของงาน Last Night of the Proms นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Memorial Hall ซึ่งเป็น Auditorium หรือว่าหอประชุมใหญ่ที่สุดของโรงเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวมีการแสดงที่น่าสนใจมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการร้องประสานเสียงออเคสตรา มี choir แล้วก็การแสดงจากน้องๆ หลาย ๆ คนนะครับ ก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้จนถึงประมาณ สอง ทุ่มเลยครับ ซึ่งในงานก็จะแจกทั้งธงไทยกับอังกฤษเลยครับ เพื่อโชว์ว่าเป็นการ celebrate ของทั้งสองประเทศเลย ซึ่งโรงเรียนเรานอกจากที่จะเด่นเรื่องการเรียนแล้วเนี่ยเรื่องดนตรีก็ค่อนข้างเด่น ถ้าเด็กสนใจที่จะเรียนออเคสตราหรือว่าเรียนแบบ instrument ที่ไม่ได้มีทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็จะสามารถเรียนได้เพื่อจะมาแสดงอะไรแบบนี้แหละครับคิดว่ามันเป็นโอกาสดีด้วยที่นักเรียนจะได้มาขึ้น stage หรือว่ามาฝึกการแสดงก่อนที่จะจบไปเพื่อแบบฝึกการ present ฝึกการขึ้นเวทีครับ
Good evening and welcome to the Shrewsbury Cosmic Proms. We are the junior music leaders in Year six. I am Ginny from six L C. And I am Prom from six B C.
The concert is about to start.
Power no other deity can match. From his place above the clouds, he watches over the world, governing not just the lives of mortals, but the very forces of nature itself. He's the bringer of justice, the protector of Rome, and the keeper of oaths. His name resounds in the skies as he rides the winds, casting his lightning bolts to remind all of his supreme authority.
ก็เราเพิ่งออกมาจากใน concert hall นะครับ ก็มา recap บรรยากาศกันนิดนึง เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็นธีม Cosmic Proms นะครับ ก็เปิดมาอลังการมาก มีแบบ Spaceship หรือว่าแบบจรวดนะครับ ที่ยิงไปข้างบนเนาะ แล้วก็ในมุมมองคนที่ไม่ได้ฟังเพลงคลาสสิกบ่อยขนาดนั้น ปกติเคนจะฟังเพลงเป็นทั่วทั่วไปอะเนาะ จริงๆก็ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันน้องๆ แต่ละคนเก่งมาก มีตั้งแต่แบบชั้นประถมไปถึงชั้นมปลายเลยนะครับ แล้วก็แต่ละธีมก็จะเป็นคล้องจองไปกับดาวในสุริยะจักรวาลไม่ว่าจะเป็นจูปิเตอร์เป็นมาร์สนะครับก็เล่าถึงประวัติของดาวนั้นๆ นิดหน่อยแล้วก็พูดถึงว่า music เพลงนี้ทำไมมันถึงเป็นลิงก์กับเพลงนั้นอย่างเช่นจูปิเตอร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในสุริยะจักรวาลของเราก็จะเป็นเพลงที่แบบมีความหนักแน่นนะครับซึ่งฟังแล้วก็ถือว่าชอบมากๆก่อนที่จะจบไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมี live band ตอนนี้เคนก็อยู่กับน้องคนหนึ่งที่เพิ่งขึ้นแสดงใน concert hall เมื่อกี้นะครับชื่ออะไรเอ่ย
ใบหม่อนค่ะ
ชื่อใบหม่อนแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือ alto saxophone ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้แบบในคอนเสิร์ตแบบเล่นแบบสุดยอดมากๆกว่าจะซ้อมออกมาได้อย่างเงี้ยนานไหมซ้อมกันนานปะ
ก็ทั้งเทอมอะค่ะ
เมื่อกี้เล่นเพลงอะไรไปเอ่ย
เออเมื่อกี้เล่นมาสค่ะ
อ๋อเล่นมาแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูกัน
Careless Whisper ค่ะ
อ่าโอเคจัดเลยจัดเลย ว้าว ขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เคนอยู่กับนักเรียนที่เป็นนักเรียนปัจจุบัน สอง คนนะครับ What are your name, guys?
Riley. My name's Alice.
Yeah, so today is the cosmic themes last night of the proms, right? So what are you guys um, wearing for today?
I'm wearing this dress for the Cosmic Theme Prom. And I wanted to be matching with her.
Yeah, so what do you guys look forward to the, the most for this event?
What I look forward to most is um, getting the experience from this event because prom is a really good way to make new friends.
โอ้โดนจับได้ซะแล้วแม่แอบกินข้าวก่อนนะครับ ฝั่งนี้เป็นของ snack ละกันกินรองท้องก็จะมี nacho chips นะครับ กินกับพวกก a ค a โมลี่นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีสลัดบาร์ด้วย แล้วก็จะมี cold cheese platter ด้วย ก็เรียกว่าแบบอาหารหลากหลายมากก็ catering ก็น่าจะมาจากโรงแรมชั้นนำเลยครับ มีให้เลือกเยอะมากๆ มางานแบบนี้แต่งตัวแบบนี้แล้วก็พลาดไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่จะถ่ายรูปใน photo booth ตอนนี้เคนก็อยู่กับกันนะครับ จริงๆเป็นรุ่นน้องเคนเองที่นี่ ซึ่งเขาเป็นแบบ Music Scholar Specialize ในเปียโนเนาะ
ใส่คลาสสิกใช่ครับผม
คลาสสิกเป็นเปียโนด้านคลาสสิกด้วยเนาะแล้วก็ตอนอยู่ก็แสดง
ครับผม
Last Night of the Proms ใช่ไหม
แสดงทุกปีใช่ฮะเล่นออเคสตรา
อ่า ลองเล่านิดนึงว่าแบบ process ในการแบบซ้อมหรือมันเป็นยังไงบ้างกว่าจะมาแสดงได้
โหซ้อมเยอะฮะคือหลังเลิกเรียนก็เหมือนเหมือน U time ชนิดหนึ่งก็ต้องมาเข้าออเคสตราเข้า
อ่า
choir ก็แล้วแต่ว่าคนจะเล่นอะไร
อ่า
แล้วก็ ซ้อมหลายเดือนก่อนแสดงนะเพราะว่าโปรแกรมที่เราเห็นวันนี้ก็ยากพอสมควร
อืม อ๋อ
สำหรับเด็กเล็กๆก็คือต้องใช้เวลานานมาก
อ๋ออ๋อกลับมางานวันนี้รู้สึกไงบ้างแบบเห็นน้อง
โอ้โหย้อนความหลังทุกอย่างอะโรงเรียนตัวยังแบบคล้ายเดิมมากแล้วโปรแกรมที่ใช้แสดงก็มีเพลงที่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
ๆอ๋อมีเพลงที่เคยเล่นมาก่อนด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ อย่างพวกเพลงพวกเอ่อ In God Save the King God Save the Queen อะไรเงี้ยก็เป็นเพลงที่เขาต้องเล่นทุกปีประมาณนั้น
อ๋อพูดถึงเรียนดนตรีที่นี่แบบโรงเรียน support อยู่ในทางแบบดนตรีมากน้อยขนาดไหนประมาณไหน
เยอะครับเพราะที่นี่จะมีเวลาให้เด็กทำ U time ใช่ไหมก็คือเลิกเรียนบ่ายสองครึ่งประมาณแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำ U time ได้แล้วเราก็ใช้เวลาไปเข้าออเคสตราหรือไม่ก็ไปเข้า string chamber หรือว่า jazz band หรือว่า choir อะไรก็แล้วแต่ก็คือมีเวลาได้อยู่กับดนตรีเยอะกว่าโรงเรียนทั่วไป
อ๋อ ปกติทุกปี Last Night of the Proms ก็จะเรียกว่าเล่นใหญ่เนาะยิงพลุจากเรือข้างนอกแต่ว่าปีนี้เปลี่ยนสไตล์มาเป็นมินิมอลให้มันแบบ cozy cozy สบายๆก็จะใช้เป็นไฟเย็นแทนนะก็เป็นอีกไฮไลท์นึงของงานที่เรารอดูตอนจบได้ Hi, what's your name and could you briefly introduce yourself?
Yes, my name is Rowena Calvert and I'm the head of strings at Shrewsbury International School.
I remember you because like you were so powerful with your movements, I think.
Hello. Uh, well, I'm a cellist, actually. Um, I wouldn't call myself a conductor by trade. I'm a cellist, but...
So how was the this year's event, Last Night of the Proms, cosmic theme? I see you dressed up in the galactic theme.
Yes.
How do you find the event?
I, I think the event has been an absolute success. The most important thing is that the children and the students have performed so brilliantly.
Okay, last but not least, maybe you can teach me some moves of like um, a conductor and then maybe what does it mean?
Oh, okay. Well, a fun one is at the end when you want there to be loads of noise.
Yeah, let's do it.
Remember, I'm not really a conductor, not a professional conductor, but at the end, if you want it to be really loud, you can just ah, like this.
Okay. Oh, yeah, let's do that, right? Like that.
You kind of have to imagine the sound.
แล้วก็ข้างหลังที่กำลังเล่นอยู่นะครับ เป็น Junior Rock Band น้องๆก็ perform อยู่นะครับ เก่งมากๆเลยแต่ละคน